เสียงดี
แดนเซอร์จำด้วยนะท่านี้นะ
จำไว้นะ จำท่านี้เอาไว้ no care จังหวะ no care เพลง
เขาพกเพลงมาเอง
เพลงอะไรก็แล้วแต่
ใช่เขาพกของเขามาเอง
สุดมาก
นี่นี่นี่ น่ารักน่ารักขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับผม
ขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกกันแล้วก็ขอบคุณแฟน แฟนคลับบ้านเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร่วมสนุกกัน
ครับผม
ไปไหนดีนะ เสียงเงียบแผ่วเสียงเงียบแผ่ว
นานๆเจอกันทีเสียงเงียบแผ่วเลย
อัดอั้นอัดอั้นคิดถึงมากเลย คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากคิดถึงทุกคนนะครับก็ฝากไปด้วยกันขอบคุณอีกครั้งพี่อนันต์นะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ขออวยพรให้คุณพี่นะครับ
ครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขทั้งครอบครัวคิดการสิ่งใดเจริญรุ่งเรือง
ครับผม
ในฐานะนะครับและก็
ครับ
ขอให้เจริญเจริญขึ้นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ต้อง
นะครับมีความสุขทั้งครอบครัวเลยก็แล้วกันแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของเราด้วยกันแล้วก็ขอบคุณแฟนที่ตั้งตารอการแสดงลิเกอยู่ตอนนี้
ใช่ครับผม
ยังมีศิลปินคุณภาพอีกหลายคนหลายท่าน
ถูกต้องครับช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตก็ขออนุญาตฝากผลงานสักนิดนึงนะครับผมก็ยังมีละครเรื่องคู่พระคู่นางนะครับผ่านทางช่องวัน 31 นะครับเป็นละครหลังข่าวนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ต The Golden Song The Golden Show Concert นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีงานวันที่2นะครับซึ่งเป็นงาน
เป็น
ลิเกครับ
งานฉลอง 90 ปีศาลาเฉลิมกรุงนะครับซึ่งอาจารย์พงศักดิ์เป็นผู้จัดไว้และเราสองคนร่วมทำการแสดงในงานศาลาเฉลิมกรุงครั้งนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยู่กรุงเทพอยากไปชมนะครับสามารถจองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือท่านสามารถไปที่หน้างานก็ได้นะครับก็คงยังพอมีบัตรให้ท่านเข้าชมได้อยู่นะครับก็
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับและถ้าเสร็จจากงานวันที่2ที่เฉลิมกรุงเรียบร้อยแล้วนะครับใครสะดวกที่ตามไปนครสวรรค์นะครับสามารถไปเจอกันได้นะครับผมก็ยังเป็นทีมงานการแสดงลิเกของคณะเราเองเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ที่นครสวรรค์นะครับวัด
ถูกต้อง วัดอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนกันเลยผมก็
ตอนนี้งานคือแบบว่า
ผมก็เลยวนเข้าหาคุณ
รู้แต่วันที่อย่างเดียว วัดอะไรนะฮะ วัดประชาสรรค์
ใช่เคยไปทำการแสดงมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็
ครับผมนครสวรรค์นะครับ
วัดประชาสรรค์นะครับก็
และนะครับคืนวันอังคารนะครับไม่แน่ใจว่านับเป็นคืนวันอังคารถูกแล้วกับรายการ Sound Check นะครับทางช่องวัน 31นะครับโต้กับพี่แอ๊กนะครับไปให้สัมภาษณ์นะครับก็ฝากทุกคนติดตามทุกๆรายการด้วยนะครับยังมีอีกเยอะมากๆให้ติดตามกันผ่านทางช่องวัน 31นะครับผม
ในช่วงมินิคอนเสิร์ตนะครับวาจาใดกิริยาใดไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องและทีมแดนเซอร์หากแม้ไม่สุภาพผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ช่วงนี้ไม่เสียเวลาชมการแสดงลิเกได้ณโอกาสนี้ครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทีมงานสู่ด้านหน้าเวที